ได้เจอกันครับมันคือพรหมลิขิตใช่ไหมมีคนตั้งเป็นล้านคนทำไมเราต้องมาเจอกันแค่นี้ทำไมเป็นเพราะพรหมลิขิต ผิดครับ อ้าวภาษาคืออะไรวะเพราะ ลิขิตจิตเขียนครับ อ้าวตอนนี้เรามาอยู่กันกี่วันกี่คืนครับ น้องครับ น้องคนหนึ่งครับ น้องคนหนึ่งขา น้องคนหนึ่งจ๋า รักพี่ไหม พี่จ๋า รักน้องไหม ให้พวกเราร้องเพลงกันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกิจกรรมร่วมหัวเราะร่วมทะเลาะร่วมกินข้าวร่วมคลุกขี้หมาด้วยกันนะ เรามีความผูกพันไหมมีไหม ผูกพันไหม ผูกพันไหม ความผูกพันนี้จะอยู่ยืนยาวไหม ยาวไม่ยาว ยาวแค่ไหน เราต้องมีความผูกพันครับต่อไปเราจบไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบเรากลับไปโรงเรียนนะครับพระอาจารย์รู้ได้นอนเราต้องแยกชั้นม.1 ม.4 1 ทับ 1 3 2 3 3 4นะครับนี่เราเจอหน้ากันเราต้องทักทายซึ่งกันและ ตกลงมันคืออะไร จับมันไว้ให้แน่น ลุงอยากต้องดังกว่านี้ ตกลงมันคืออะไร ขอได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ครับรับปากแล้วนะ ว่าเราจะรักกันตลอดไป อยู่ด้วยกันครับทำกิจกรรมด้วยกันพี่น้องพี่ดูแลน้องดีมาก น้อง นะครับอยู่ด้วยกันสนุกสนานวันนี้ครับ มีตั้งล้านคนนะครับ ต้องเลือกพวกเรา ตกลงมันคือ แน่นอนครับผมไม่ผิด ได้ไม่ได้ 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 ลืมไม่ลืม ลืมไม่ลืม แน่ใจ แน่ใจ ทั้งหมดกอดคอกันครับตรงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายทุกคนสงบนิ่งปิดตาเบาๆครับ ทุกคนสงบนิ่งปิดตาเบาๆและฟังพระอาจารย์ พวกเราได้มาอยู่ร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุข กินข้าวด้วยกัน สนุกสนานครับเราเป็นเพื่อนตอนนี้เราไม่รู้จักจากวันแรกเราไม่รู้จักใครเราไม่รู้จักพี่เราไม่รู้จักน้องแต่เรามาอยู่ด้วยกันเรารู้จักครับเราทำกิจกรรมด้วยกันณที่แห่งนี้ พรุ่งนี้ใครหนอจะมานั่งสวดมนต์ พรุ่งนี้โรงฉันคงเงียบเหงา พรุ่งนี้หลังวัดคงไม่มีพวกเรา พรุ่งนี้พระอาจารย์คงเหงาไปอีกหลายวัน ห้องน้ำที่เรียงรายใครหนอจะมาเติมลวดลายและคำขวัญ ศาลาประชุมพระอาจารย์คงจะบานคนคิดถึงเธอและฉันน่าดู ขอบคุณแม่ครัวทุกคน ขอบคุณอาคารทุกๆหลัง ขอบคุณโต๊ะเก้าอี้อาสนะที่มีให้นั่ง ขอบคุณอีกครั้งจากใจ ขอบคุณหลวงพ่อเจ้าวาดที่แสนดีที่ทำให้โครงการนี้ดูสดใส ขอบคุณพระอาจารย์ที่น่ารักอย่าบอกใคร ขอบคุณจริงๆจากใจพวกเรา เราอยู่ด้วยกันสนุกสนานกันมาหลายวันครับ รักกันครับ ดังกว่านี้ นานแค่ไหน ตลอดไปนะครับอย่าลืม พี่น้อง ปรองดองนะครับ เอาตอนนี้ปล่อยมือและจับมือกันไว้ให้ชูสูงๆครับโยกไปจับมือกันไว้ จับครับจับมือ และโยกเหมือนเดิมครับโยกขวา จับครับ นี่เราจะผูกพันกันต่อไปจับไว้แน่น ฉันรักเธอเธอรักฉันพี่และน้องเราร่วมกันเรารอกันครับ โยกครับโยก แม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันน้อยนิดแต่เราก็รักกันนะครับรักกันมากเลย แล้วเราก็จะรักกันตลอดไปครับ เอา ชู ดังๆ นานแค่ไหน จับมือไว้ ไม่ปล่อย ไม่มีใครแทนพวกเราได้ครับกรุงหยันวิทยาคารสามัคคีกันเอาไว้ ครับรักกันเอาไว้ครับเราจะรักกันตลอดไปไม่ว่าจบไปแล้วพี่รุ่นน้องก็ยังจำกันอยู่เหมือนเดิม